สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน อากาศดี ขับรถเลาะ บ้านคนฟิน นี่สวนแอปเปิลนะคะทุกคน เรากลับแล้วทุกคน วันนี้วันแม่ ดูบ้านหลังนี้สวย สามารถมองไปถนนได้ เนี่ยข้างบนนี่เป็นภูเขาอะ วันนี้เราก็จะไปทานอาหารบ้านแม่ย่านะทุกคน มันเป็นวันแม่ แม่ย่าทำกับข้าวเลี้ยง ดีมากมาย ดีมากมาย กลับ อากาศดีมากวันนี้ ดีจริง ดีจริงๆ นี่โรงเรียน เป็นโรงเรียนนะคะทุกคนตรงเนี้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เมืองแล้วทุกคน อันนี้เชอร์รี่นะ เชอร์รี่ เชอร์รี่ ดู อะไร อะไรครับ ดู ตอนนี้กำลัง ต้นไม้กำลังจะ ต้นอะไร นี่อะไร อิเล็กทริก คนเขาออกมาเดินออกกำลังกายด้วย ดูบ้านคนฟิน อากาศดี พาเลาะ พาเลาะดู เนี่ยบ้านเรือน มีแต่หลังชั้นเดียวนะคะทุกคน บ้านเขาส่วนใหญ่ 90% อุ้ย ดอกอะไรเหลืองๆ เนี่ย เนี่ยต้นเนี่ย ดูสิ ดอกอะไรอะ เหลืองๆ พาชม พาชม อากาศมันดี ที่ฟินแลนด์นะคะทุกคน เขาออกมาเดินออกกำลังกายกัน อากาศดีมากตอนนี้ โอ้โห โอ้โห จะไปไหนกันเนี่ย ตอนนี้ต้นไม้สีเหลืองๆ นะ เดี๋ยวก็เขียว ดอกเหลืองเนี่ย ดอกเหลือง ดอกสีเหลืองด้วย โอ้โห ดอกสีขาวตัวนี้ก็สวย ดูถนน โอ้ นี่บ้านเขาอยู่กันแบบเงียบเงียบ นานๆ จะเห็นคนออกมาเดินสักทีนึง สุดเงียบเลยทุกคน จริง เงียบมาก ดูเขาทำรั้วสวยไหม ตัดต้นไม้แบบนี้ โอ้โห ป่าเยอะที่ฟินแลนด์เนี่ย ดูสิ อากาศสุดยอดเลยวันนี้ ดี น่าไปนอนทะเล โอ้โห อ๋อ ตรงนี้ โอ้ ดอกทิวลิป
Mikä?
ดอกไม้สวย บ้านคน
You know where we stay?
ไม่รู้
This house.
โอ้ House same your house. โอ้โห อย่าง
Road.
กลับดู ท้องฟ้าแจ่มใส ถนนหนทางเล็กๆ ตามหมู่บ้านนะ โอ้ย สวย เลาะดูอากาศดีมากเลยนะทุกคน ฟินแลนด์อากาศดีๆ แบบนี้ เนี่ยก็จะมีทางให้คนเดินแล้วก็ปั่นจักรยานข้างๆ เขาจะไม่ให้ลงมาเดินถนน ดูดิ ขนาดนี้อยู่ข้างนอกเมืองนะ นี่แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ เนาะทุกคน เมืองโลยาเล็กๆ เข้ามาข้างในนี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะเนี่ย เนี่ย อพาร์ตเมนต์ ถ้าอยู่ในเมืองก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือว่าคอนโดบ้านเราแหละ แต่เขาจะไม่สูงมากนะ สามชั้น ห้าชั้น เราก็จะไปอพาร์ตเมนต์ของแม่สามีเรานะคะทุกคน ของแม่ย่าเนาะ วันนี้แม่ย่าเลี้ยงข้าว เพราะว่าเป็นวันแม่ แม่ต้องเลี้ยงข้าวลูก ที่นี่ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ เมืองโลยา เมืองวิลากะลา ตรงนี้โรงเรียนนะ สคูล นู่นสวนแอปเปิ้ล เดี๋ยวดอกแอปเปิ้ลสวยๆ จะมาถ่ายให้ดูนะทุกคน เป็นสวนแอปเปิ้ลนะ ข้างล่าง เนี่ยสวนแอปเปิ้ล เนี่ยใหญ่ๆ นะ สวนแอปเปิ้ล เราก็จะไปบ้านแม่ย่าแล้วทุกคน อพาร์ต เมนต์ แต่ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะคะทุกคน ข้างในบ้าน นี่เราก็จะขึ้นไปแล้ว อึ๊บ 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 นี่อพาร์ตเมนต์แม่ย่าชั้น 4 ก็อยู่ชั้น 4 นะ โอ้ Visit visit เต็มเหรอ Where? Can park the here.
<coughs> Yeah, but I have to turn many times so I can get the right place because they make so small this one.
Yeah.